สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสินทรัพย์ สอง ตัวที่เอ่อมักถูกนำมาวางเทียบกันเสมอเลยนะคะ ก็คือ Bitcoin กับทองคำค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เราจะมาดูกันจากข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่เราได้รวบรวมมาทั้งบทวิเคราะห์รายงานต่าง ๆ นะคะ
ครับผม
ข้อมูลชุดนี้เนี่ยมันพาเราไปดูแนวโน้ม โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบ ที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลย แล้วก็พิจารณาความเหมือนความต่างปัจจัยที่ขับเคลื่อนสินทรัพย์ สอง ตัวนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับ
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมา เพื่อให้เข้าใจความสัมพันธ์ ปัจจัยเบื้องหลัง แล้วก็เอ่อความเสี่ยงที่มันต่างกันของ Bitcoin กับทองคำให้ลึกขึ้นอีกนิดนึงนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
จุดแรกเลยที่ข้อมูลชี้ไว้น่าสนใจนะคะ คือถึงแม้ภาพรวมใหญ่ๆเนี่ย Bitcoin กับทองคำจะดูเหมือนวิ่งกันคนละทางเลย แต่ก็มีข้อสังเกตว่าแบบบางช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ราคาของทั้งคู่ก็มีการเคลื่อนไหวที่เอ่อสอดคล้องกันอยู่เหมือนกัน อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ใจมากครับ แล้วมันก็โยงไปถึงธรรมชาติพื้นฐานของสินทรัพย์แต่ละตัวเลยนะ ถ้าเราเริ่มที่ทองคำก่อนเนี่ยเอ่อเอกสารที่เรามีก็ตอกย้ำเลยว่า สถานะเขาแข็งแกร่งมาก ในฐานะเอ่อสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven ที่คนยอมรับมานานมาก
ค่ะ นานจริง ๆ ค่ะ
ๆ ครับ จุดเด่นคือเวลาเกิดความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ตลาดผันผวน หรือมีวิกฤตจริง ๆ จัง ๆ เนี่ยเอ่อเงินทุนมักจะไหลเข้าทองคำเพื่อรักษาความมั่งคั่ง หรือว่าลดความเสี่ยงลง ซึ่งพฤติกรรมนี้แหละครับ ที่มักจะดันราคาทองคำขึ้นในยามวิกฤต
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลที่เราดูดูกันนี้ชี้ชัดไปที่ปี สองพันยี่สิบ เลย ตอนวิกฤตโควิด สิบเก้า กระทบเศรษฐกิจทั่วโลกแรงมาก ความไม่แน่นอนนี่พุ่งสูงเลยตอนนั้น ราคาทองคำตอบสนองชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
มีข้อมูลบางส่วนระบุถึงเม็ดเงินที่ไหลเข้าพวกกองทุน อี ที เอฟ ทองคำเยอะมาก ควบคู่ไปกับความต้องการทองคำจริง ๆ ด้วย มันสะท้อนบทบาท Safe Haven ได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ ทองคำนี่พิสูจน์ตัวเองในบทบาทนี้มาหลายครั้งแล้ว ความเชื่อมั่นที่สะสมมานานเนี่ยคือปัจจัยสำคัญเลย แต่พอเราหันมามองที่ Bitcoin เนี่ย ภาพที่ข้อมูลนำเสนอดูจะเอ่อซับซ้อนกว่าพอสมควร
ค่ะ
โดยทั่วไป Bitcoin จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มสินทรัพย์เสี่ยงสูง High Risk Asset ชัดเจนเลยครับ ความผันผวนของราคานี่คือเอกลักษณ์เขาเลยก็ว่าได้
อืม จริงค่ะ
วันหนึ่งอาจจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์อีกวันลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่เป็นเรื่องแบบว่าปกติที่นักลงทุนต้องเจอเลยครับ
ความผันผวนสูงนี่เป็นจุดที่ต่างจากทองคำชัดๆ เลยนะคะ แต่ในข้อมูลก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ คือการที่ Bitcoin ถูกเรียกว่าทองคำดิจิตอล ซึ่งมันมาจากคุณสมบัติบางอย่างที่ดูคล้ายๆ กับทองคำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่ทำให้การเปรียบเทียบมันน่าสนใจขึ้นมาเลย ถึงแม้จะเสี่ยงสูงนะ แต่ Bitcoin มีคุณสมบัติพื้นฐานบางอย่างที่สะท้อนคุณสมบัติของทองคำอยู่
ค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกที่ชัดสุดเลย คืออุปทานจำกัด หรือ cap supply Bitcoin ถูกออกแบบมาให้มีจำนวนจำกัดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน บี ที ซี เท่านั้น ไม่สามารถสร้างเอ่อสร้างเพิ่มขึ้นมาได้ตามใจชอบ
อืม
มันก็คล้ายๆกับที่ทองคำในโลกเรา มันก็มีจำกัด ต้องขุดขึ้นมา
ค่ะ
ประการที่ สอง คือ การกระจายศูนย์หรือ decentralization Bitcoin ทำงานบนเครือข่ายบล็อกเชนที่ไม่มีตัวกลางควบคุมโดยตรง ไม่มีรัฐบาลหรือธนาคารกลางไหนสั่งได้ ซึ่งต่างจากระบบการเงินทั่วไป
อ๋อ ค่ะ
จุดนี้ทำให้บางคนมองว่ามันเป็นอิสระจากระบบการเมือง เศรษฐกิจแบบเดิมๆ คล้ายๆ กับที่ทองคำจริง ๆ มันก็ไม่ได้ผูกกับประเทศไหนโดยตรง
เข้าใจเลยค่ะ
แม้ว่าในทางปฏิบัตินะครับ เรื่องการกระจายศูนย์ของ Bitcoin เนี่ยก็มีความซับซ้อนอยู่บ้าง หรือมีข้อถกเถียงเหมือนกัน อย่างที่ข้อมูลบางส่วนชี้ เช่น เรื่องอำนาจในการขุด หรือการพัฒนาโค้ดที่อาจจะกระจุกตัวอยู่บ้าง
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจประเด็นค่ะ คุณสมบัติสองอย่างนี้เองที่เป็นแกนหลักที่ทำให้เกิดการเปรียบเทียบว่าเป็นทองคำดิจิทัล ทีนี้ข้อมูลที่เรามีเนี่ยดูเหมือนจะให้น้ำหนักกับปี สองพันยี่สิบ เป็นพิเศษเลยนะคะ
ครับผม
เพราะเป็นปีที่ทั้งทองคำและ Bitcoin ต่างก็ทำผลงานได้ดีมาก ราคาพุ่งขึ้นแรงทั้งคู่ แต่ข้อมูลก็ย้ำว่าถึงจะขึ้นเหมือนกัน แต่เหตุผลเบื้องหลังมันต่างกันพอสมควรเลย
ถูกต้องครับ ปี สองพันยี่สิบ นี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากจริง ๆ สำหรับทองคำอย่างที่เราคุยกันไป แรงขับเคลื่อนหลักๆ ก็มาจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ จากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงมาก
ค่ะ
บวกกับอีกปัจจัยสำคัญคือ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือ คิว อี ที่ธนาคารกลางทั่วโลกอัดฉีดเงินเข้าระบบมหาศาลเลย
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะจำได้เลย
ครับ ข้อมูลบางชิ้นที่เรามีวิเคราะห์ว่า การอัดฉีดสภาพคล่องเยอะๆ แบบนี้ มันสร้างความกังวลเรื่องเงินเฟ้อในระยะยาวได้เหมือนกัน ก็เลยทำให้นักลงทุนยิ่งมองหาทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยง จากเงินเฟ้อหรือ inflation hedge ได้ด้วยครับ
ภาพของทองคำในปี สองพันยี่สิบ นี่ชัดเจนมากเลยนะคะ คือทำหน้าที่สินทรัพย์ปลอดภัย แล้วก็รับมือเงินเฟ้อตามตำราเลย แล้วฝั่ง Bitcoin ล่ะคะ ข้อมูลบอกว่าอะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาในปีนั้น ดูเหมือนจะมีหลายเรื่องเข้ามาเกี่ยวเลย
ใช่ครับสำหรับ Bitcoin ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ข้อมูลชี้ไปที่ส่วนผสมของหลายปัจจัยเลย อย่างแรกคือกระแสความสนใจและการยอมรับที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะ
ค่ะ
ทั้งจากนักลงทุนรายย่อยที่เข้ามาเยอะขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ การเริ่มเข้ามาของนักลงทุนสถาบัน แล้วก็บริษัทใหญ่ ๆ ด้วย
อ๋อ อันนี้สำคัญ
ครับ ข้อมูลบางแหล่งที่เรามีเนี่ยระบุชื่อบริษัทเทคโนโลยี หรือผู้จัดการกองทุนดัง ๆ เลยนะ ที่ประกาศเข้าลงทุน หรือให้บริการเกี่ยวกับ Bitcoin ซึ่งมันช่วยสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็กระตุ้นความสนใจได้เยอะมากครับ
การเข้ามาของสถาบันนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อีกปัจจัยที่ข้อมูลพูดถึงก็คือ เหตุการณ์ Bitcoin Halving ที่เกิดขึ้นประมาณกลางปี สองพัน พันยี่สิบ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันเป็นการลดอัตราการเกิด Bitcoin ใหม่ลงครึ่งหนึ่ง ตามกลไกที่ออกแบบไว้ แม้จะเป็นเรื่องที่รู้ล่วงหน้านะครับ แต่ในอดีตเนี่ย halving มักจะตามมาด้วยแนวโน้มราคาขาขึ้นในระยะกลางถึงยาว ซึ่งก็อาจจะมีส่วนสร้างเอ่อ sentiment เชิงบวกได้
อืม อืม น่าสนใจค่ะ ค่ะ
Bitcoin ที่มีอุปทานจำกัด แล้วก็กระจายศูนย์ อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ในการเก็บรักษามูลค่า คล้ายๆ บทบาททองคำแต่มาในรูปแบบดิจิทัล
เข้าใจภาพเลยค่ะ
ครับ ข้อมูลบางส่วนยังชี้ไปถึงความสัมพันธ์กับการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือ stimulus checks ในสหรัฐ ที่อาจจะมีส่วนทำให้รายย่อยบางส่วนเอาเงินมาลงทุนใน Bitcoin ด้วยเหมือนกัน
ฟังดูแล้วปี สองพันยี่สิบ นี่เหมือนเป็นห้องทดลองขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่เราเห็นสินทรัพย์ทั้งสองตัวตอบสนองต่อวิกฤต แต่ด้วยเหตุผลด้วยกลไกที่ต่างกัน ทองคำก็ทำหน้าที่ตามบทบาทเดิมที่คุ้นเคยไป ส่วน Bitcoin นี่เหมือนมีหลายเรื่องเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลย
ครับผม
ทั้งการยอมรับที่เพิ่มขึ้น กลไกภายในอย่าง halving แล้วก็เรื่องเล่าทองคำดิจิตอลที่ดูจะแข็งแกร่งขึ้นด้วย
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างในเรื่องวุฒิภาวะ แล้วก็เรื่องเล่าหรือ narrative ที่ขับเคลื่อนสินทรัพย์สองตัวนี้เลย ทองคำเนี่ยเรื่องเล่าที่ชัดเจน ผ่านการพิสูจน์มานานมากแล้ว
ค่ะ
ส่วน Bitcoin เนี่ยเรื่องเล่าอย่างค่อนข้างใหม่ แล้วก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และแน่นอนความผันผวนมันก็สะท้อนถึงความไม่แน่นอนของเรื่องเล่าเหล่านั้นด้วยครับ
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ ข้อมูลที่เรามีให้มุมมองเกี่ยวกับแนวโน้มในอนาคต หรือว่าความสัมพันธ์ของ Bitcoin กับทองคำไว้อย่างไรบ้างคะ อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้เลย
ครับ ประเด็นเรื่องอนาคตนี่เอ่อข้อมูลส่วนใหญ่ค่อนข้างเห็นตรงกันนะครับว่า ณ ปัจจุบันแล้วก็ในระยะใกล้นี้เนี่ย Bitcoin จะยังคงมีความผันผวนสูงกว่าทองคำมากอย่างแน่นอน
อืม ค่ะ
และก็ยังถูกจัดว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญ การจะคาดหวังให้มันเคลื่อนไหวเหมือนทองคำเป๊ะๆ หรือทำหน้าที่ safe haven ได้สมบูรณ์แบบในเร็ววันนี้เอ่ออาจจะยังเร็วเกินไปครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามสิ่งที่ข้อมูลชี้ให้เห็นเรื่อยๆ เลยก็คือ เทรนด์การยอมรับ Bitcoin ในฐานะสินทรัพย์ลงทุนประเภทหนึ่งเนี่ย มันกำลังเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่กระแสวูบวาบ
โอ้ ค่ะ
การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่น บริการรับฝากสินทรัพย์ดิจิทัลสำหรับสถาบัน หรือพวกผลิตภัณฑ์การลงทุนที่อ้างอิงกับ Bitcoin ก็กำลังเกิดขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งปัจจัยพวกนี้อาจจะค่อยๆ ลดทอนความผันผวนลงได้บ้างในระยะยาวนะครับ แล้วก็อาจจะเสริมบทบาทในฐานะเครื่องมือเก็บรักษามูลค่าหรือ store of value ในมุมมองของนักลงทุนบางกลุ่มให้แข็งแกร่งขึ้น
หมายความว่า ในระยะยาว Bitcoin อาจจะมีคุณสมบัติบางอย่างเข้าใกล้ทองคำมากขึ้น เช่นความผันผวนน้อยลง หรือถูกมองเป็น store of value มากขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้ครับ แต่ข้อมูลก็เตือนเหมือนกันว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าจะเหมือนกันเป๊ะ หรือจะมาแทนที่กันได้เลย
ค่ะ
การยอมรับที่เพิ่มขึ้น ไม่ได้หมายความว่าปัจจัยขับเคลื่อนพื้นฐานมันจะเหมือนกันเป๊ะๆ ทองคำยังคงมีความได้เปรียบจากประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็ความเชื่อมโยงกับตลาดจริง ๆ ที่จับต้องได้ ซึ่งข้อมูลบางส่วนก็ชี้ว่าเป็นความท้าทายสำคัญเลย
ค่ะ ประเด็นเรื่องกฎระเบียบนี่ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ รวมถึงการแข่งขันจากสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ หรือแม้แต่พวกสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลาง หรือ ซี บี ดี ซี ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อบทบาทของ Bitcoin ได้เหมือนกัน
ประเด็นเรื่องกฎระเบียบเมื่อกี้น่าสนใจค่ะ ข้อมูลได้ลงรายละเอียดไหมคะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบยังไงได้บ้าง
เออข้อมูลบางส่วนให้มุมมองว่ากฎระเบียบที่ชัดเจนและเป็นมิตรเนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่น แล้วก็ดึงดูดนักลงทุนสถาบันเข้ามาได้มากขึ้น ซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่อราคา แล้วก็อาจจะลดความผันผวนลงได้
ค่ะ
แต่ในทางกลับกันกฎระเบียบที่เข้มงวดเกินไป หรือว่ามีความไม่แน่นอนสูง ก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเติบโต แล้วก็การยอมรับในวงกว้างได้เหมือนกัน มันเป็นเหมือนดาบสองคมที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการขุด Bitcoin ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอีกปัจจัยที่ข้อมูลบางแหล่งบอกว่า อาจจะส่งผลต่อการยอมรับจากนักลงทุนที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่อง อี เอส จี
Environmental Social Governance ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ประเด็น อี เอส จี นี่ก็เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
ดูเหมือนว่าเส้นทางข้างหน้าของ Bitcoin นี้ยังมีความท้าทายแล้วก็ปัจจัยที่ต้องพิจารณาอีกหลายด้านเลยนะคะ งั้นถ้าจะให้สรุปความสัมพันธ์ระหว่าง Bitcoin กับทองคำจากข้อมูลทั้งหมดนี้ เราควรจะมองภาพยังไงดีคะ
อาจจะสรุปได้ว่า Bitcoin กับทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีจุดร่วมบางอย่างนะครับ อย่างที่ว่าคืออุปทานจำกัด แล้วก็ความเป็นอิสระจากระบบการเงินเดิมๆในระดับหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดการเปรียบเทียบเป็นทองคำดิจิทัล
ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะเมื่อดูจากพฤติกรรมราคา ความผันผวน บทบาทในยามวิกฤต อย่างน้อยก็ในปี สองพันยี่สิบ ที่เราดูกัน แล้วก็ปัจจัยขับเคลื่อนพื้นฐานเนี่ย ทั้งสองยังมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ
อืม
สถานะสินทรัพย์ปลอดภัย ที่ผ่านการพิสูจน์มานานมาก ๆ ขณะที่ Bitcoin ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนา แล้วก็พิสูจน์ตัวเอง แม้จะมีศักยภาพในการเติบโตของราคาสูง หรือ upside potential แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงและความผันผวนที่สูงกว่ามาก
ค่ะ
ข้อมูลไม่ได้ชี้ชัดนะครับว่า Bitcoin จะเคลื่อนไหวตามทองคำเสมอไป หรือจะมีความสัมพันธ์เชิงบวกที่แข็งแกร่งและต่อเนื่องตลอดเวลา บางช่วงอาจจะไปทางเดียวกันด้วยปัจจัยใหญ่ ๆ บางอย่าง แต่ในหลาย ๆ ครั้งก็เคลื่อนไหวสวนทางกัน หรือเป็นอิสระต่อกันได้เลย ขึ้นอยู่กับปัจจัยเฉพาะตัวที่กระทบสินทรัพย์แต่ละประเภทในตอนนั้น ๆ ครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปก็คือ แม้จะมีชื่อเล่นว่าทองคำดิจิตอลแล้วก็มีคุณสมบัติคล้ายกันอยู่บ้าง แต่การมองว่า Bitcoin คือสิ่งทดแทนทองคำแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยในตอนเนี้ยดูเหมือนจะยังไม่ใช่ภาพที่ถูกต้องเท่าไหร่ จากข้อมูลที่เรามีนะคะ
ครับผม
โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความแตกต่างในด้านความเสี่ยง พฤติกรรมราคา แล้วก็ที่สำคัญคือ ประวัติศาสตร์การยอมรับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย
ใช่เลยครับ ความแตกต่างในแง่การยอมรับในฐานะ Safe Haven เนี่ยแหละ คือหัวใจสำคัญเลย ทองคำใช้เวลาหลายร้อยปี สร้างความเชื่อมั่นนี้ขึ้นมา ผ่านร้อนผ่านหนาวมานับไม่ถ้วนจริงๆ
ค่ะ
ส่วน Bitcoin เพิ่งจะเริ่มต้นเดินทางบนเส้นทางนี้เท่านั้น การยอมรับในวงกว้างจริง ๆ ในฐานะสินทรัพย์ที่คนจะหันไปหาในยามวิกฤตอย่างแท้จริง เหมือนกับทองคำเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา แล้วก็การพิสูจน์ตัวเองต่อไปอีกนานครับ
ข้อมูลที่เราได้สำรวจกันวันนี้ให้ภาพที่กระจ่างขึ้นมากเลยนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ความแตกต่างของ Bitcoin กับทองคำโดยเฉพาะการใช้เหตุการณ์ปี สองพันยี่สิบ เป็นกรณีศึกษาทำให้เห็นปัจจัยขับเคลื่อนที่ต่างกันชัดเจน
ครับ
ทีนี้เพื่อเป็นการทิ้งท้ายชวนคิดต่อนะคะ ข้อมูลที่เราดูกันเนี่ย เน้นวิกฤตปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นวิกฤตด้านสาธารณสุขและเศรษฐกิจเป็นหลักเลย มันก็น่าตั้งคำถามต่อไปว่า
ครับ
หากในอนาคตโลกต้องเผชิญกับวิกฤตในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่โรคระบาด หรือภาวะเศรษฐกิจถดถอยโดยตรง เช่นเอ่อวิกฤตการด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่รุนแรง ความขัดแย้งระหว่างประเทศครั้งใหญ่ หรืออาจจะเป็นวิกฤตความเชื่อมั่นต่อสกุลเงินหลักของโลก หรือระบบการเงินแบบดั้งเดิมอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย
อืม น่าคิดครับ
ในสถานการณ์เหล่านั้นบทบาทและความสัมพันธ์ของ Bitcoin เมื่อเทียบกับทองคำจะยังคงเหมือนกับที่เราเห็นในข้อมูลชุดนี้ไหม หรือเราจะได้เห็นพลวัตที่มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องคอยติดตาม แล้วก็หาคำตอบกันในทศวรรษข้างหน้านี้ค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ต้องติดตามกันต่อไปจริง ๆ ครับ